ศูนย์ก้าวไกลออร์แกนิคฟาร์มนะคะ วันนี้อยู่ที่อำเภอ
ตอนวันเสาร์
เดชอุดม
มื้อเว้นมื้อเพิ่นขายได้
จังหวัดอุบลราชธานีมาดูที่นี่เป็นเกษตรอินทรีย์ผสมผสานกับ
บ่บ่นี่ล่ะ
วนเกษตร อ่า เป็น เป็นเกษตรที่อยู่ในแปลงกลางป่านะคะ รับมือกับสภาวะอากาศที่ร้อน ดูดูเนี่ยเดี๋ยวนุชจะให้ดูบรรยากาศภายในฟาร์มนะคะ อันนี้ก็คือฟาร์มเกษตรกรนะคะทำเกษตรอินทรีย์เต็มพื้นที่เลยนะคะ อันนี้ก็เป็นด้านหน้านะคะ พอเราเดินเข้ามาข้างใน อืม พอเราเดินเข้ามาข้างในตรงนี้ก็มาเจอแปลงหน่อไม้ฝรั่งนะคะ ดูนี่ปลูกครั้งเดียวเก็บเกี่ยวอยู่สิบปีเลยนะคะ แปลงใหญ่ทั้งหมดเลย อันนี้เกษตรกรคนนี้เก่งมากๆนะคะ สามารถทำตลาดในสวนของตัวเองได้ก็คือลูกค้ามาซื้อถึงในสวน เดี๋ยวจะไปดูวิธีการเก็บหน่อไม้ฝรั่ง ว่าเก็บยังไง อ่าๆไหนมาดูหน่อย มาดูหน่อย มาดูหน่อยพี่อรนุชอ่า โอ้โห
กินสดได้นะคะ
พันธุ์นี้เป็นพันธุ์อะไรนะคะ
อันจำบ่ได้ค่ะ มันซื้อมาเป็นสิบกว่าปีแล้วนะจ้านี่
ปลูกเทื่อเดียว
ปลูกทีเดียวค่ะ
เก็บเกี่ยวได้ตลอด
ปลูกเทื่อเดียวเก็บเก้า เก็บเกี่ยวได้สิบปี
อืม
จ้า โตแปลงตรงนั้นมันได้หกปีแล้วจ้า ตัวนี้มันจะได้ประมาณสามปี ตัวนี้กำลังบ่ทันได้พอปีจ้ะ
อืม ค่ะ เราดึงขึ้นมาเลย
ตัวนี้
กินสดได้เลย
แม่นค่ะ
รสชาติดี
หวานค่ะ
แล้วเราไม่มีสารเคมีเลย แล้ว
ค่ะ
ปลูกท่ามกลางในระบบป่า
แม่นค่ะ
อืม เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เพิ่นเพิ่นพาเก็บ ไปเบิ่งวิธีการเก็บเพิ่น เพิ่นว่าเก็บเป็นก็เป็นเด้ เก็บบ่เป็นนี่เฮ็ดให้เกิดเชื้อโรค เฮ็ดให้เกิดโรค เดี๋ยวเดี๋ยวสาธิตวิธีเก็บให้เบิ่งหน่อยค่ะน้อยหนึ่งว่าเฮ็ดจั่งใด
วิธีการเก็บนะครับ ไอ้อย่าให้มันหักครับ เวลาเราเก็บเราอย่าให้มันหักเราดึงเอาเลยดึงขึ้นมาเบิด คือขวดออกหน่อยหนึ่งนี่ครับขวดขี้ดินออกหน่อยหนึ่ง
อ่า
แล้วเราก็ดึงโยกโยกดึงนะครับก็ขึ้นมาเบิดจั่งซี้
ดึงขึ้นมา
อย่าให้หักครับถ้าหักแบบนี้เห็นบ่ครับนี่เอาไปให้เบิ่งนี่
อืม
นี่เริ่มไหม้ลงไปแล้ว
อืม
แล้วนี่สักพักไหม้ลงไปถึงข้างล่างจะมีปัญหาเชื้อรานะครับอย่าให้เพิ่นหักแบบนี้นะครับ
หักบ่ได้เลย
แม่นครับถ้าหักแล้วเราก็ต้องดึงออกแต่งออกนำจั่งซี้ครับ
อืม
ต้องเก็บหัก
อืม
นะครับ เก็บให้ได้จั่งซี้
เก็บให้ได้แบบนี้เลย
ครับแล้วเวลาจะไปขายก็เราก็เอาไปมัดให้เพิ่นทอกันนะครับเฮ็ดเฮ็ดทอกันเรียงทอกัน แล้วก็ตัดสามสิบเซนมาตรฐาน
อ่า
หนึ่งไม้บรรทัดนะครับ
ค่ะ ตัดสามสิบเซนอุ้ย เพิ่นขยันแฮงนะคะนี่ เบิ่งเด้อค่ะ อ่า พื้นที่ทั้งเบิดจักไร่ก่อคะนี่
อันนี้หาไร่สามงานเก้าสิบตารางวาครับฝั่งนี้
อ่า
อีกฝั่งโน้นเฮ็ดเขานะครับสิบสองไร่
เฮ็ดเกษตรอินทรีย์ทั้งเบิดเลย
ไอ้โต๊ะอันฝั่งหกไร่นี่เป็นอินทรีย์ฝั่งสิบสองไร่นั่นเป็นแกบนะครับ ยังยังใส่ปุ๋ยอยู่นะครับ
อืม ค่ะ ตัวนั้นเป็นข้าวบ่คะ
เพราะว่า เป็นข้าวนะครับกับข้าวโพดนะครับ
ค่ะ ข้าวกับข้าวโพดแล้วฝั่งนี้
แล้วก็มีผักบุ้งอยู่นำไร่หนึ่งนะครับตรงนี้
ค่ะ อ่า ฝั่งทางนี้เป็นออร์แกนิกเป็นเกษตรอินทรีย์
ครับเพราะว่าเป็นศูนย์เรียนรู้ก็เราเฮ็ดให้สมาชิกเบิ่งเทิงเฮ็ดเทิงอินทรีย์เทิงแกบนะครับ
บางครั้งก็บ่ได้โพสต์นะคะเพราะว่ามัน
ค่ะ
เพราะว่า
อืม
อันบางกลุ่มเพิ่นมาเบิ่งงานจั่งซี้เพิ่นก็เฮ็ดแก๊บเพิ่นก็อยากเห็นแก๊บนะครับ
ค่ะ
บางกลุ่มเพิ่นก็อินทรีย์เพิ่นก็จะมาเบิ่งฝั่งนี้นะครับ อินทรีย์
ค่ะ อา
จะเราจะมีแขกมาเบิ่งเรื่อยๆนะครับ ปีบางปีก็มาจากภาคใต้ก็มีนะครับ มาเป็น ปีที่แล้วนี่สามสิบกลุ่มได้อยู่ครับ
โอ้โฮนะคะทำ
นะครับ ประมาณสามสิบกลุ่มนะครับ
อ่า เฮ็ด เฮ็ด เฮ็ดเป็นจริงเป็นจังเลย
ครับ
สามสิบ กรุ๊ปสำหรับคนมาดูงานปีที่แล้ว มีทั้งเกษตรอินทรีย์และก็ จี เอ พี นะคะ
มา
ฝั่งทางนี้
ที่อันถ้ากินสบายใจอยากมาแบบมาเบิ่งสวนนี่ได้เลยเด้อค่ะ
เออ
อยากให้มาอยู่จ้าเดี๋ยวนี้
ค่ะ เดี๋ยวพาสมาชิกมาเรียนรู้
เห็นเห็นคือจังอันสวนสวนที่ไปมื้อนั้นนะจ้ะเป็นตะม่วนนะ
ค่ะ <chuckles>
ฮะไปจัดมื้อใดเนาะมัน
วัน วันอาทิตย์บ่
แม่น
ไปนั่นล่ะ
ให้มาเบิ่งได้เลยค่ะ มาศึกษาเรียนรู้ได้ค่ะ
อา
ว่าเฮ็ดแบบในระบบแบบใดแบบ
ในนี้ ในระบบเฮ็ดสวนในกลางป่านี่ เราคิดจั่งใด เราคือเฮ็ดแนวนี้
แต่กี้บ่คะ แต่กี้มันก็เป็นขี้ดิน ขี้ดินแบบว่า มันบ่มีหยังเลยนะค่ะ บัดนี้เพิ่นนี่ก็ป่วยแบบบ่ค่อยสำบาย บัดนี้ก็เลยว่าไปเฮ็ดเกษตรอินทรีย์เบิ่งกันนะ
ยังน้อยอยู่ครับหลายครับผม
เกษตรเกษตรอำเภอเพิ่นก็ว่า อีนางนี่มันเป็นบ้าบ่ เพิ่นว่าจั่งซี้ ไปเฮ็ดหาเฮ็ดเกษตรอินทรีย์พะนะ ก็สู้สู้ สู้จนว่าเฮ็ดให้เขาเห็นนะจ้ะ ตัวนี้ บัดนี้แฟนก็บ่เคยได้เข้าโรงบาลอีกเลย ค่ะ
ตะกี้ผมผมเฮ็ดงานให้บริษัทยานะครับ
ความ ค่ะ
ผมผสมยาหลายมันเข้าไปในปอดหลายนะครับ
ป่วยดู๋
เออ
ผมเลยมีปัญหา
ค่ะ
ผสมเคมีนะครับ เป็นคนผสมยาผสมเคมีสิบปี
โอ
แถวนี้เขาว่าผีบ้าเดะค่ะ
้
ครับผมก็เลยกลับมาเฮ็ดอันนี้ผมก็บ่มีปัญหาไอ้เรื่องอันเคมีแล้วครับบ่เป็นหอบหืดบ่เป็นหยังแล้วครับ
แม่น แม่น
อืม สุขภาพก็ดีขึ้น
ครับ
แม่นค่ะ
ค่ะ
ก็แพ้แหน่แต่วัคซีนโควิดมั้งหั่น
แต่ว่าเขา
ค่ะ
แถวนี้เขา เขาบ่เชื่อเดะค่ะ เขาว่า สวนนี่ สองคนนี้เป็นผีบ้า เป็นบ้าเพิ่นว่า จักเฮ็ดอิหยังเพิ่นว่า
ค่ะ
บัดนี้ผู้ใดก็แนมบัดนี้ โอ้ ขายแต่แม่แก๊บล่ะน้อ เดี๋ยวนี้ว่ามีของขายตลอดเพิ่นว่า ใครก็คือบ่เฮ็ดว่า
ตลาดนี่อยู่ในสวนเราเลย
แม่นค่ะ
เอ่อ หน่อไม้ฝรั่งนี่สามมื้อเก็บเทื่อ
ลางเทื่อก็สามมื้อ ลางเทื่อก็สอง ถ้าสมมุติว่ามีคนมาสวน เรา เราบ่สามารถที่ว่าบ่ขายจั่งซี้นะค่ะ เราก็ต้อง เราก็ต้องขาย เพราะว่าเขามาฮอดสวนจั่งซี้นะจ้ะ บาดนี้เราขายเสร็จ เราก็ต้องเลื่อนเวลาออกไปที่สิไปส่ง เพราะว่ามันก็บ่พอ เวลาเราโพสต์ปุ๊บ ลูกค้ามันหลายกว่าเราสิเอาไปส่งอะนะจ้ะ ก็เลยบอกว่า โอ๊ย อยากรับสมาชิกปลูกหน่อไม้ฝรั่งเดะ
อา นะคะ โอ๊ย เว้าเรื่องการเก็บพันธุ์หน่อไม้ฝรั่งเพิ่นขยายพันธุ์เองนี่ อั่น เบิ่งในมันเบิ่งในสีส้มส้มนี่
แม่นค่ะ ในมันต้องเป็นในใหญ่กว่านี้นะค่ะ
อา
แต่ว่าตัวนี้มันก็สิได้อยู่ แต่มันได้ในเดียว
ค่ะ
นี่
โอ้ นี่ในสีดำนี่
แม่นค่ะ แต่ว่าต้องตากดีดีค่ะ ผู้ใดกล้าเกิดก็เกิด
อา
ผู้ใดกล้าบ่เกิดก็บ่เกิดจ้ะ
อ๋อ เราเอาไปตากก่อน
แม่นค่ะ
เอาไปล้างน้ำ เอาไปตากผึ่งไว้แห้งแห้งก่อนแล้วก็เว้นระยะเวลาจักเดือนจั่งกล้าได้
ค่ะ แม่นค่ะ
กล้าได้เลย
อั่น
ถ้าตากแห้งๆอาทิตย์เดียวก็กล้าได้ครับ
อาทิตย์เดียว
ถ้าถ้าตากแห้งแห้งอาทิตย์เดียว แต่ว่าลางคนน่ะ
แต่ว่าจะเอาลงลึกนะครับ อันเวลาเอาใส่ถุงหรือใส่ถาดเอาไปตื้นๆ
ลางคนเขาบอกว่าอั่น
เอาลงลึกจะเกิดยาก
มันต้องผ่านสามเดือนก่อนจั่ง จั่งปลูก แต่ว่าอยู่นี่บ่ต้องนะค่ะ
อืม ค่ะ อ้าว นี่เมล็ดมันนะคะ
เบิ่งแต่มือเกษตรกรบ่มีมุ่นดอกค่ะ
อืม ค่ะ เอา ได้ยินว่าขยันแรงนอนมื้อละจักชั่วโมงนี่
ลางเที่ยก็สามสี่ชั่วโมงแล้วแต่ค่ะ
เฮ็ดสองคนนี่
แม่นค่ะ
ในพื้นที่
แม่น
ห้าหกไร่นี่
แม่นค่ะ
ปลูกทั้งเบิดเลย ทั้งผัก ทั้งหน่อไม้ฝรั่งปลูกป่า
ปลูกปลูกหมดค่ะ ปลูกป่า มัลเบอร์รี่ อั่น บักเขียบ ดอกกระเจียว ไอ้ เขาเอิ้นหยัง บักดินไหม้บ่
หน่อไม้กิมซุงก็ปลูกสี่สิบกอ
หน่อไม้กิมซุง
ตอนนี้ตัดออกไปแล้วยี่สิบเหลือยี่สิบ
แต่ว่าอั่น หน่อไม้กิมซุงอะเฮ็ดเฮ็ดหน่อไม้ฝะ
มันหลายโพดครับ
อั่น เฮ็ดไอ้หน่อไม้ส้มนะค่ะ เทื่อละห้าร้อยขวดยังบ่พอขายค่ะ
เออ
หน่อไม้ส้มอยู่นี่จะสองปีก็คือบ่เปรี้ยวเดะค่ะขาวคือเก่าค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวรอบหน้าสิเอา เฮ็ดแล้วสิเอาไปให้ชิมจ้ะ
อืม นะคะ โอ๊ย ออนซอน ออนซอน
ถาม ถามพี่เพ็ญเบิ่งเด้อค่ะ
อากาศร้อนร้อนว่างหั้นเป็นจั่งใดระบบฟาร์มเราเป็นระบบฟาร์มในเกษตรในฝันหรืออินทรีย์บวกวนเกษตรกะ
เย็นค่ะ
ผักอินทรีย์ท่ามกลางสวนป่า
เย็นอยู่ค่ะ เขา เขาร้อน แต่ว่าอยู่นี่จะบ่ค่อยร้อนปานใดนะค่ะ ถ้าเข้ามาข้างในก็มีลมเย็น
อืม
แต่ว่าหน่อไม้ฝรั่งนี่มันก็จะออกบ่หลาย เพราะว่ามันร้อน
ลดลงผลผลิตลดลงบ้าง
แม่นมะผลผลผลิตก็ลดลงบ้าง
แต่ว่าอย่างอื่นก็เบิ่งในสวนเพิ่น
ค่ะ อย่างอื่นนี่เขียวขจีคือเก่าค่ะ
โอ๊ย ค่ะ ความเขียวมาเยือน
ค่ะ
อ่า สามีก็เพิ่นก็ อุ๊ย จั่งแม่นเพิ่นขยันเนาะ เพิ่นเฮ็ดเวียกเก่งเนาะ เพิ่นมีความรู้เนาะ เออ ยอมรับเพิ่นนะคะ อ่า สองแรงแข็งขันในการเฮ็ดเกษตร เออถ้าบ่
บ่มีมื้อหยุดเดะค่ะ
บ่มีวันหยุด
ค่ะ
ถอนหญ้า
ไม่มีวันหยุดราชการถอนหญ้าค่ะ
เออถอนหญ้าตลอด ปลูกตลอด ดูแลตลอด หน่อไม้ฝรั่งบ่แม่นว่าอยู่ดีดีล่ะ อ่า มันจะ มันจะงามแนวนี้เดะเนาะ มันสิอยู่ได้สิบปี มันก็ต้องมีการดูแลมันคือกัน
แม่นค่ะ แม่นค่ะค่ะ ลางคนก็ว่ามัน มัน มันบ่ถึง แต่ว่าอยู่นี่มันถึงค่ะ
อืม ค่ะ
อยู่นี่มันจะถึง
อา ถึงญ้อนเราดูแลอย่างดีนี่ล่ะ
แม่นค่ะ คือคือจะว่าเรากินแบบใด
อืม
คิด คิดในใจเนาะค่ะ
ค่ะ
ตั้งแต่บ่ทันเฮ็ด ถ้าอยากมีสวนเกษตรอินทรีย์จั่งซี้เนาะค่ะ แบบเรากินแบบของ ของปลอดภัย เรากินแบบใด อยาก เราก็อยากให้ลูกค้ากินแบบคือเรานะค่ะ
อืมค่ะ
บ่แม่นว่า อะ เรากินแบบดีแต่ว่าไปหลอยใส่จั่งซี้บ่เอาค่ะ อยู่นี่ต้องซื่อสัตย์ค่ะ
ค่ะ ความซื่อสัตย์นี่อันดับหนึ่งเลย
แม่นค่ะ ซื่อสัตย์ต้องมาก่อนค่ะ
ค่ะ
เราต้องซื่อสัตย์กับลูกค้า
อา
แล้วก็เฮ็ด
อืม
ส่งก็ต้องตรงเวลา ถ้า ถ้ามันบ่ได้อีหลีเราก็ต้องโทรบอกลูกค้าจั่งซี้นะจ้ะ
ค่ะ อืม ออนซอน ออนซอน โอ๊ย ถ้างานเกษตรนี่ถ้าบ่ บ่ขี้คร้านอีหลีเนาะ เป็นคนขยันนี่บ่อดตายเดะเนาะ
งานเกษตรก็ลางเที่ยเพิ่นก็เอิ้นไปอยู่ค่ะ แต่ว่ามันมันก็ลางคนก็ตกงาน
ค่ะ งานการผลิต ด้านการเฮ็ดแปลงเกษตรเรานี่
ค่ะ
อ๋อ เบิ่งติล่ะ
เอ้า คือบ่เก็บเอา
หลายเติบล่ะ หลายเติบล่ะ พอพอ พู้นน่ะ ทีมงาน ทีมงานตรวจแปลงจ่ายเงินเพิ่นเด้อ จรรยาบรรณของผู้ตรวจแปลง
บ่ค่ะ
<laughs>
ไม่ค่ะ ไม่ค่ะ
จรร อ่า จรรยาบรรณของผู้ตรวจแปลงเห็นแล้วก็ออนซอนนะคะ ในฐานะผู้บริโภคคนหนึ่ง
แต่ว่า